สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านนี่นะคะ วันนี้จะนะคะจะมาซ่อมนะคะปะผ้านะคะใช้จากตัวนี้ค่ะมาจากร้านร้อยเยนนะคะเป็นที่สำหรับปะผ้านะคะแต่ว่าตัวนี้ข้าพเจ้าจะมาเอาทำตัวนี้ค่ะ นะคะจะมาลองทำตัวนี้ค่ะมาปะพลาสติกนะคะอันนี้เป็นที่คลุมปิดท้ายจักรยานนะคะเวลาคลุมตะกร้าค่ะแล้วว่าใช้มานานแล้วค่ะเป็นปีแล้วค่ะเราปรากฏว่าของเขาขาดเนี่ยค่ะนี่ตรงนี้ตรงไหนเอ่ย ขาดตรง เนี่ยค่ะขาดตรง ก่อนนะ ตรงนี้ค่ะตรงนี้นี่ นี่ค่ะก็เดี๋ยวจะมาลองใช้ตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ของตัวนี้นะคะมาปะผ้าค่ะ นี่ค่ะ มาลองมาปะดูนะคะ ซื้อจากของร้านไดโซะนะคะเป็นร้านร้อยเยนนะคะ นี่ค่ะสิ่งที่ต้องเตรียมนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะ ต้องมีนะคะเตารีดนะคะ เตารีด นะคะ นี่ค่ะไอ้ Kung Chan ไอ้どうやって作ったですかお願いします Kung Chan ไอ้ ไป ค่ะ จางแกะนะคะ แกะออกมาในหนึ่งชิ้นมีผ้าผืนเล็กๆนะคะ ประมาณสาม สามเมื่อกี้นะคะมีประมาณสาม สามหนึ่งสองสามสามผืนนะคะ มีสี เนี่ยค่ะ สีเทา แล้วก็สี ฟ้าอ่อนแล้วก็มีสีน้ำตาลนะคะสีน้ำตาลอยู่ในมือ Kung Chan นะคะ มีเป็นผืนเล็กๆค่ะผืนเล็กๆผืนเท่าฝ่ามือนะคะ มีสามผืนนะคะก็ข้าพเจ้าก็เลือกเป็นสี
足らない。
อ๋อปรากฏว่าอันนี้ไม่อันนี้
足らない足らない。
อันนี้คือ สีน้ำตาลแต่ว่า
長さが足らない。
สีน้ำตาลแต่ว่า ปรากฏว่าแผ่นเล็กไปนะคะไม่พอ
ダメだな。に、にこに切る。
ฮะ
にこで切る。
อ๋อそうかอ๋อ นี่ดูสิ แต่ละผืนแผ่นเท่ากันเปล่า แต่ละผืนแผ่นเท่ากันนะคะนี่ นี่ก็เพิ่งลองทำครั้งแรกนะคะข้าพเจ้าลองทำครั้งแรกค่ะ นี่นะคะแต่ละผืนแผ่นเท่ากันเป็นผืนเป็นเศษผ้าแผ่นบางๆนะคะ ผ้าหรือเศษผ้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าน่าจะผ้ามั้งคะ นะคะ นะคะ มีอยู่สามผืนค่ะบางๆมีสามสีสีน้ำตาลสีเทาแล้วก็สีฟ้านะคะ นี่ค่ะเตารีดแล้วก็ คออยู่นะคะเตารีดนะคะ ความขาดนะคะก็ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะซึ่ง
これ入れていかないのかな。
เศษผ้า ความยาวไม่พอ ความยาวไม่พอこれはどうですか
うん、ダメだ。
อ๋อ これ反対これ
な、いいやいや、こっちの方がいいよ。
うんอ๋อความยาวไม่พออ่ะอ๋อจะคัตโตะเนี่ย
カットしてますよ。
อ๋อโซ่อ๋อจังใช่ตัดเหรอตัดแบ่งเหรออ๋อได้เหรอ
え、ちょっと一個ずつやるから、ちょっと。
ให้ให้ให้อ๋อเราผ้ามาวางแม่ลองทำก่อนอ๋อそう。んこれはコーですか？
ん
これ何ですか？เนี่ยอะไร
わかりません。何て。
อ๋อ
うん。くっつく布です。
อืม
くっつく布です。
อืมติดแล้วติดเลยเหรออ๋อติดแล้วอืมตัดแล้วแบ่งอ๋อใช้วิธีตัดแบ่งถ้าความยาวไม่พอ
真ん中。
天気はどうですか？多い。
真ん中。
真ん中。อ๋อใช้ไฟประมาณปานกลางอืม後で洗うอ่ะ
洗っても大丈夫。
ได้อยู่เหรอ
うん。
อ๋อそう
でも弱いよ。
อ๋อ
うん。
หลังจากซ่อมแซมเสร็จแล้วนะคะนำไปซักได้ค่ะแต่ว่ามันก็
はい。
บอบบางเหมือนกันก็มีสิทธิ์หลุดเหมือนกันนะคะอ๋อこれ終わった
うん。
え
できました。
ありがとう。よかった。
あと本当だったら、こっちにも
うん
これを
うんあ、そう。
やった方がいいんだけど。
อ๋อさっき色の方がいい。
半分でいい？
はい、あの色綺麗かな。
じゃあ、じゃあやめとこう。
かわいそう。
うん、やめやめやめ。
うんดีกว่าもっとดีกว่า
うん。
เพราะว่าあの雨からเป็น雨あもっともっといこ
じゃあ、それで、それで。はいはいはい。
う。うん。だから反対ダメですか？
うん、もうね、無理よ。
あ、そう。เมื่อกี้ไม่ได้คิดไม่ได้คิดค่ะว่าน่าจะทำด้านหน้ากับด้านหลังแล้วปรากฏว่าเอาเอาสีเนี้ยค่ะสีเนี้ยสีนี้ไว้ไว้ข้างหน้าดีกว่าแล้วก็สีฟ้าอ่อนไว้ข้างหลังไม่ได้คิดค่ะว่า ที่ชอบเนี่ยนะคะที่คุมจากไอ้ตัวนี้นะคะตะกร้าจักรยานข้างหลังค่ะชอบมากแล้วก็จำไม่ได้ไปหาซื้อที่ไหนไปหาซื้อหาซื้อยากด้วยค่ะ เนี่ยค่ะไม่รู้ไปหาซื้อที่ไหนอันนี้เป็นพลาสติกนะคะ เนี่ยค่ะแล้วดีด้วยเป็นตะกร้าถุง แบบคุมดีแบบตรงเวลากันฝนกันอะไรนะคะนี่เลอะน้ำมันล้างซักล้างไม่ออกนะคะ สี
これだけでいいや。
สีแตกต่างกันมากเลย อืมなるほど。อืมอ๋อなるほど。เมื่อกี้เริ่มคิดอะค่ะ ไม่เน้นสวย
いや、あの、あれでやればいいんだよ。あの、シールペンってあれば。シール、いらない、それ
ฮะยังไม่เกาะเลยนะคะ
シール、シールでいい。いや、いいよ、ここは別に。後ろがついてるから。
โอ๊ย ちょっとこれありますか？ないね。
これも、でも切れそうよ。
ฮะ本当？
うん。
ええ
など、どこもかしこも切れそうよ、これ。ほら、ほら。
あ、
ピッていきそう。
あなるほど。スティック。
ほら、これ、弱い弱い。
はいはい。あ、そう、スティック。
でもしゃあないね。
はい。
はいはいはい。
อันไหนどっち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 切れそう。どっちどっち。
もう大大丈夫よ。
もっと一個。
今できない。これや、や、やっても意味がない、今。
これ。あ、どっちですか？
あまりやっても意味ないよ。
うん。
意味がないです、今は。
うん。
あ、取れちゃった。ほら。
え、さっきの履いてミスですか？
いや、してないよ。
初め。いらない？
うん。伸ばすためにやってるだけです、それは。
この同じじゃない。
あ、もうダメだ。
ดีไว้ปะชุนผ้า เวลาผ้าขาดนะคะปะแปะแต่นี่เขาสีเรียบร้อยแปะเท่ากัน สีเรียบร้อยใช่ เนี่ยค่ะ ไซส์นะคะแปดเซนคูณสิบเซน ไว้สำหรับ ซ่อมแซมนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยค่ะใช้เตารีด แปะเข้าไปค่ะ เรียบร้อยค่ะ สำหรับซ่อมแซมผ้า うん、どうもありがとうございます。
ちょっと待ってな。
อ๋อ ต้องคอยก่อนแป๊บนึงนะ อืม สี สีไม่ได้เข้ากันเลย ลืมไป น่าจะแบบ เออ น่าจะคิดก่อน ซ่อมเสร็จ ปะได้แล้ว ดูด้านหลัง น่าจะเอานี้ไว้ด้านหน้า เอานี้ไว้ด้านหลัง สีโดดเด่นมากค่ะ นี่ไปซักล้างนะคะ น้ำมันแต่เอาไม่ออกอ่ะ สะดวก แต่นี่มัน มันเปื่อยอะค่ะ เอาไว้สำหรับเวลาเป็นถุงไม่ได้อะ แต่ว่าสะดวกดีเวลาคุม คุมตะกร้าจักรยานด้านหลังค่ะ เพราะมันเป็นกันฝนได้ดีอะค่ะ นะคะ นะคะ แต่ข้าพเจ้าใช้เป็น เอ่อ ที่คุมตะกร้านี่สองชั้นนะคะ เป็นเคลือบมาหนึ่งชั้น แล้วก็ใช้ตรงนี้ปิดหนึ่งชั้นนะคะ เพื่อความเรียบร้อย นะคะ ชอบตัวนี้มาก หาซื้อไม่มีแล้วอ่ะ พอมันนำไปซักเครื่องอะค่ะ แล้วมันก็ขาด แล้วอย่างมันใช้มานานนะคะ เป็นหลายปีแล้วค่ะ อุ๊ย ตัวนี้เหมือนจะเริ่มขาดแล้ว เฮ้ ตัวนี้มันจะเริ่มนั่นแหละ สงสัยต้องค่อยๆปะไป ตรงนี้เหมือนกันนะ ก็เลยปะเอาไว้ ไว้เพื่อใช้ต่อไปได้ เพราะยังชอบ ตรงนี้ก็เริ่มเหมือนจะขาดแล้ว เขาเรียกร่องรอยประสบการณ์ <laughs> อ๋อ มันจะขาดแล้ว สามารถนำไปซักได้นะคะ แต่ว่าก็ไม่ควรนะคะ เพราะว่าก็ ก็มีสิทธิ์หลุดนะนะคะ เอาไว้ใช้เป็นเพื่อเวลากันฝนนะคะ ไว้เป็นชั้นกันฝน นี่นะคะ สีสมัยก่อนนะสีดำ เดี๋ยวนี้ใช้จนแบบกันโดนเอาไว้กันแดดกันฝนเนี่ยค่ะ สีเปลี่ยนเลยค่ะ จากสีดำนี่นะคะ สีดำนี่นะคะ กลายเป็นสีนะคะ สีชา สีจางนะคะ ไปหาซื้อไม่มีนะ ดูนะ สีแตกต่างกันมากเลย โอเค สามารถแปะไว้ใช้ช่วยใช้งานได้ ไว้กันฝน ไว้คุมตะกร้ากันฝนได้ จักรยานกันฝน แต่สี อันนี้ค่ะมันเลอะน้ำมัน น้ำมันจักรยานน้ำมันเครื่องค่ะ ล้างไม่ออกทำยังไงดีคะเพื่อนๆล้างไงด้วย จะล้างออกยังไงดี แต่ตัวนี้ใช้ดีมากคนจักรยาน ดีมากค่ะ เรียบร้อย ตรงนี้อีกนิดนึงค่ะไม่ได้แปะให้หมด เห็นแล้วทนไม่ได้ค่ะ มันไม่น่ารักอ่ะต้องแปะให้มันน่ารักหน่อย ใช้ตัวนี้ดีไหมคะ หรือจะเอา ตัวนี้ดีครับเพื่อนๆอันไหนดีอะน่ารักเนี่ยให้มันเข้ากันตัวไหนดีอะ ตัวนี้มันต้องหนึ่งตัว Kung Chan どっちかわいいですか？これいいかな？
うん、
これいいかな？อันนี้ดีไหมこれいいですかな？อันนี้ไหม อันนี้ดีกว่ามั้ง อันนี้ดีกว่านะすみません、スティッカー取ってお願いします。どっちいいかな。เดี๋ยวเจ้าตัวนี้ดีอ่ะ ไม่เอาเลยค่ะชอบตัวนี้どっちいいですか？これ
うん。
こっちかわいいですか？ここまたはこっち。あ、これだけ一個、これだけ、これだけ
あんまり、あんまり可愛くないね。
いいですか？これはかわいいよ。
あ、じゃあそうにしようか。
うん、あ、またはこっち。これかわいい。
これ丸じゃないの？これ全部できるのかな？
まる。うん、これ、
あ、いいや、それでいこ
うん、これを
う。うん。
顔、顔ちょっとこ、これは私はかわいいよ。これ、これ、一個いいですか？
あ、いいじゃん。いいよ。うん。
あの、これ。あ、どっちかわいい？これ。
もうやっちゃったよ。
あ、
でもちょっとちっちゃいよ。
あ、that's、えあ、
うん。
もっと上や。上。なるほど。あ、いらない。これってかわいいじゃない。うん。どっちどっちかわいい？あ、どっち？
うん。
あ、どっち？
大きさ的にはこれがちょうどいいんじゃない？
うん。
少しちっちゃいけど。
うん、こっち。
うん。
あ、全部、全部、全部できますか？カット。
あとちっちゃすぎるよ。カットできないよ。これ、これで全部やる？
うん。
一枚ドーンとこれ。
全部は？
ベンって。
うん。
じゃないと。うん。
全部は、
だってこれ真ん中だもん。
全部かわいい。
ほら。
あ、わかった。でも全部かわいくない。
真ん中だもん。ちっちゃいのよ。ほら。ちっちゃいの。
うん、どっち？これはこれですか？
それがいいと思いますよ。
あ、はい。もちろん。
はい。これなんか変ね、うまいけど。
ฮะ โอเคね。
まあ、オッケー。
โอเคね。はい。
うん。
โอเคはい。
はーい。
โอเคはい。
よかったよかった。
はい。